อำเภอจะนะจังหวัด songkhla ค่ะ ชาวบ้านที่อำเภอจะนะเขามีการรวมตัวกันค่ะ เข้ามอบดอกไม้ให้กำลังใจกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะหลังจากมีกระแสข่าวนะคะว่าจะมีการโยกย้ายนายแพทย์สุพัฒน์ หาญสุวรรณกิจ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะคนปัจจุบันออกจากพื้นที่ โดยตัวแทนกลุ่มระบุนะคะว่าขอให้กระทรวงทบทวนคำสั่งดังกล่าว ซึ่งถ้าหากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็พร้อมที่จะไปรวมตัวประท้วงที่กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ที่โรงพยาบาลนะคะในอำเภอจะนะจังหวัด songkhla ก็มีพลังมวลชนชาวจะนะและก็พื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงผู้นำศาสนา ในพื้นที่ค่ะรวมตัวกันนะคะประมาณ 500 คนไปที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลจะนะเพื่อที่จะร่วมการอวยพรปีใหม่ให้กับนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลและก็ยังเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มานานกว่า 20 ปี อีกทั้งยังได้มีการร่วมกันถือแผ่นป้ายและก็ของที่ระลึกช่อดอกไม้นะคะซึ่งเป็นดอกกุหลาบมอบให้กับทางด้านนายแพทย์สุพัฒน์ที่เป็นกำลังใจและก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่ามีกระแสข่าวออกมาอย่างหนาหูค่ะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลชุดปัจจุบันและผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงสาธารณสุขอาจจะมีการโยกย้ายนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะออกจากพื้นที่ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมาจากเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นนโยบายกัญชาเสรีรวมทั้งเกี่ยวกับประเด็นการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการคัดค้านโครงการใหญ่ของรัฐบาลที่จะมีการก่อสร้างในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัด songkhla รวมถึงประเด็นอื่นๆในลักษณะการไม่เห็นด้วยหรือต่อต้านนะคะกับอำนาจรัฐซึ่งก็มีทั้งที่ปรากฏผ่านช่องทางสื่อมวลชนและก็การเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลโดยเฉพาะในนามของชมรมแพทย์ชนบท โดยทางกลุ่มมวลชนได้มีการส่งตัวแทนนะคะไปพูดให้กำลังใจกับคุณหมอสุพัฒน์โดยเฉพาะนางไมมูเนาะชัยบุตรีหนึ่งในผู้นำสตรีและก็กลุ่มนักรบผ้าถุงซึ่งได้ระบุค่ะว่า ยอมรับว่าตัวเองรู้สึกเครียดมาหลายวันหลังจากที่ทราบข่าวนะคะว่าคุณหมอนี่อาจจะถูกย้ายออกจากพื้นที่โดยอยากจะถามไปถึงผู้มีอำนาจในกระทรวงสาธารณสุขว่าคุณหมอทำผิดอะไรทำไมต้องมีการโยกย้ายคุณหมอซึ่งเรื่องนี้นะคะพี่น้องชาวจะนะบอกว่าจะไม่ยอมเด็ดขาดและทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขต้องรับฟังเสียงของประชาชนด้วยว่าพวกเขาต้องการคุณหมอไม่ต้องการให้โยกย้ายคุณหมอออกไปไหนเพราะว่าฉะนั้นจะต้องนำคำของพี่น้องประชาชนไปทบทวนแต่ถ้าหากว่ายังไม่นำไปคิดทบทวนนะคะก็คงจะได้เจอกันแน่ๆที่กระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครซึ่งทุกคนบอกว่าพร้อมนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ทางกระทรวงโปรดรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะคะเกี่ยวกับการที่พวกเขาบอกว่าไม่อยากจะให้มีการย้ายคุณหมอออกจากพื้นที่ เช่นเดียวกับนายบรรจง ณแสผู้นำภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ออกมาแสดงความเห็นด้วยค่ะว่าคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่มานานแต่ก็ดูแลผู้ป่วยและก็ประชาชนด้วยหัวใจไม่ใช่แค่การทำหน้าที่แต่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนผูกพันและก็รักคุณหมอมาอย่างยาวนาน สำหรับกระแสเรื่องการโยกย้ายที่อาจจะเกิดขึ้นนั้น คุณบรรจง ณแสบอกว่าแทบจะไม่มีเหตุผลอื่นเลยค่ะที่จะโยกย้ายคุณหมอออกจากพื้นที่ยกเว้นเรื่องเดียวที่มองเห็นก็คือการไปเป็นก้อนกรวดในรองเท้าของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองโดยเฉพาะตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณหมอไม่เคยละเว้นต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่กระทำต่อชาวบ้านในชุมชนหรืองบประมาณแผ่นดินอย่างไม่ตรงไปตรงมาซึ่งตอนนี้บอกว่าทั้งประเทศก็เจอเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ดังนั้นหากจะมีการโยกย้ายคุณหมอสุพัฒน์แบบเชือดไก่ให้ลิงดูวันนี้บอกว่าไม่เพียงแต่รัฐมนตรีเท่านั้นแต่นายกรัฐมนตรีเองก็ต้องมีคำตอบให้กับประชาชนในเรื่องนี้ด้วยว่าเหตุผลอะไรนะคะถึงต้องมีการโยกย้ายคุณหมอสุพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะไปจากพื้นที่เราไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ค่ะ
ถามว่าคุณหมอผิดอะไร คุณหมอผิดอะไร บอกมาหน่อย กระทรวงสาธารณสุข ได้ยินแล้วตอบด้วยว่าคุณหมอสุพัฒน์ผิดอะไรที่จะต้องโยกย้ายคุณหมอออกไป พี่น้องยอมไหม พี่น้องยอมไม่ยอม พี่น้องยอมไม่ยอม ได้ยินแล้วไหมคะ ได้ยินแล้วนะคะกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรี คุณควรจะรับฟังพี่น้องชาวบ้านของเราด้วยว่า พี่น้องต้องการคุณหมอ ไม่ต้องการที่จะโยกย้ายคุณหมอ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องนำคำของพี่น้องไปทบทวนแต่ถ้าหากว่า คุณยังไม่ทบทวน คุณยังไม่คิดอะไร เจอกันแน่ที่กระทรวงสาธารณสุขที่กรุงเทพ
จากหลายคนที่ท่านอุตส่าห์ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ดูแลพี่น้องด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ภาระหน้าที่ มัน แทบจะไม่มีเหตุผลอื่นที่จะต้องย้ายหมอครั้งนี้ ยกเว้นเรื่องเดียว คือไปเป็นก้อนกรวด ในรองเท้าของรัฐมนตรี คุณหมอไม่เคยละเว้นต่อนโยบายที่ไม่ถูกต้องที่กระทำกับชุมชน ที่กระทำกับงบประมาณแผ่นดินอย่างไม่ตรงไปตรงมา ซึ่งวันนี้ประเทศเรากำลังเจอภาวะอย่างนี้อยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปล่อยให้มีการย้ายหมอสุพัฒน์ แบบเชือดไก่ให้ลิงดู วันนี้เนี่ย ไม่เพียงแต่ รัฐมนตรีสาธารณสุข นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ต้องมีคำตอบให้ประชาชน ขอให้กำลังใจนะครับคุณหมอ พรุ่งนี้ไปเป็นอธิบดีไปนะ <laughs> แต่ถ้าไม่เป็น
ขณะที่ทางด้านของคุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะนะคะและก็ประธานชมรมแพทย์ชนบทหรือหมอสุพัฒน์ของพี่น้องประชาชนนะคะก็ได้ออกมากล่าวขอบคุณพลังมวลชนในพื้นที่ที่ได้เดินทางมาร่วมการอวยพรปีใหม่และก็มอบดอกไม้ให้กำลังใจกับตัวเองในวันนี้ พร้อมกับเปิดเผยค่ะว่าวันนี้ตนรู้สึกว่าเป็นวันที่มีความหมายกับตัวเองมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันอวยพรปีใหม่รวมทั้งทีมงานโรงพยาบาลจะนะและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจในการดูแลประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด โดยเฉพาะความร่วมมือในการก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 คุณหมอบอกว่าในอำเภอจะนะจังหวัด songkhla นะคะ เจ้าที่ที่นี่สามารถที่จะรองรับดูแลผู้ป่วยโควิดได้มากถึง 20,000 ราย โดยรักษาที่โรงพยาบาลจะนะประมาณ 5,000 ราย และตามโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอีกประมาณ 15,000 ราย ซึ่งคุณหมอบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เจ้าที่แพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลจะนะและอสม.ในพื้นที่ทำงานและก็ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่และปลอดภัย ส่วนประเด็นเรื่องของการโยกย้ายนะคะ บอกว่าตอนนี้คุณหมอบอกว่ายังไม่ถูกย้าย แต่ขอขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาให้กำลังใจ โดยเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงก็คงจะดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดีที่สุด แต่ถ้าถามว่าจะถูกย้ายได้หรือไม่นั้น คุณหมอบอกว่าก็อาจจะถูกย้ายได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการตัวเล็กๆ อยู่ชายแดน อยู่ไกล ซึ่งก็คาดหวังซึ่งความเป็นธรรม และก็คาดหวังว่าที่จะได้อยู่ทำงานร่วมกับชุมชนที่นี่ต่อไปเหมือนเดิม คุณหมอยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าการที่จะเซฟตนเอาไว้นั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการร่วมกันปกป้องชุมชนของเรา ให้วิถีชุมชนและเสียงของชุมชน ได้รับความเคารพจากคนที่มาจากที่ไกล เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะค่ะ
ที่นี่ตั้งแต่ธันวาคม 2541 นี่ก็ 24 ปีละ มีความฝัน มีความคิดที่อยากจะพัฒนาอีกหลายอย่าง ตึกใหญ่หลังนี้กองทุนพัฒนาไฟฟ้า ได้ให้งบมา 80 ล้าน โรงพยาบาลเติมอีก 80 ล้านเป็นอย่างน้อย แล้วก็จะมีครุภัณฑ์ที่ต้องใส่เข้าไปอีกสัก 30-40 ล้าน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กำลังเดินหน้า ความร่วมมือกับชุมชนในการสร้างต้นแบบการพัฒนา เราก็อยากเห็นวิถีชุมชนที่เป็นคำตอบของคนในชุมชน ทะเลที่สมบูรณ์ พื้นดินที่สมบูรณ์ เลือกสวนไร่นาที่สามารถสร้างผลผลิตเลี้ยงดูผู้คนได้ วิถีทางศาสนาที่พี่น้องเคารพนับถือได้รับการดูแลได้รับการส่งเสริม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโรงพยาบาลก็เป็นหนึ่งในกำลังสนับสนุนตรงนั้นนะครับ เราก็ดูแลทั้งสุขภาพ ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ป้องกันภัยคุกคามต่างๆ ที่มาถึงพี่น้อง ครับสิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมก็คง หวังว่าจะได้ทำงานต่อเนื่องที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ เป็นกำลังใจที่มีความหมายที่สุดในชีวิตนะครับ อันนี้ยืนยัน เป็นความตื้นตัน เป็นความรู้สึกที่ดีมาก แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง save ผมก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การปกป้องชุมชนของเรา ให้วิถีชุมชนและเสียงของชุมชนได้รับการเคารพ